สวัสดีครับ มาทำเกมบอลกันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Falling Ball ขึ้นมาเลยครับ วันนี้เราจะมาทำตัว Label Start Game นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาตรงไหนก็ได้ เอาไว้ตรงกลางก็ได้นะครับ ให้ตอนเริ่มแรกเนี่ย เวลาโปรแกรมโผล่มา ให้กด Start Game ก่อนแล้วก็ค่อยเล่น หรือว่าหลังจากที่ Game Over แล้วเนี่ย ก็จะมี Game Over ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยให้มี Start Game ขึ้นมาตรงนี้ พร้อมที่จะเล่นใหม่นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะทำแค่ตัว Label Start Game กับตัว Background ที่เป็นสี่เหลี่ยมของมันก่อน ส่วน Action เนี่ยว่ากดแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปทำวันหลังนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ไปที่ข้างบนสุดนะครับ ประกาศตัวแปรไว้ก่อน เราก็จะใช้เหมือนเดิมเหมือนกับคล้ายๆโปรเจกต์คราวที่แล้วนะครับ มันง่ายดี ก็คือเราใช้ var start game lbl นะครับ เป็น sk label node อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นข้างหลังเป็นกรอบสี่เหลี่ยม เราก็จะใช้ชื่อว่า var start game bk นะครับ เท่ากับ sk sprite node เอา sprite node ออกมา แล้วเราก็ไปกำหนดสีของ 2 อันไว้นะครับ ใครจะใช้ตามผมก็ได้นะครับ ก็คือสีผมใช้เป็น let start game color เท่ากับ ui color แล้วก็ใช้ red green blue นี่นะครับ ผมใช้เป็น0/255 green เป็น 46/255 blue เป็น 92/255 นะครับ alpha เป็น 1 อีกตัวหนึ่งเนี่ย background ก็กำหนดเป็น let start game bk เอ้ย bg color เท่ากับ ui color red green blue เหมือนกัน red ก็เป็น 222 ส่วน 255 green เป็น 217 ส่วน 255 นะครับ blue เป็น 191 ส่วน 255 alpha เป็น 1 จากนั้นก็เขียนฟังก์ชันขึ้นมา ตรง did move to view ตอนเรียกตอนเริ่มต้นนะครับ เราก็เขียนฟังก์ชัน init label หลังจากอันนี้เลย หลังจาก init game over label ผมก็ใช้เป็น init start game label แล้วเราก็มาเขียนต่อจากตัวฟังก์ชัน init game over label เลยนะครับ จะได้อยู่ต่อกัน init game over label อยู่ไหน โอเค อยู่นี่ เจอแล้วครับ แล้วก็เขียนฟังก์ชันเลย ต่อจากอันนี้นะครับ เป็น func init start game label เราก็ให้ start game lbl นี่นะครับ เท่ากับ sk label node font name ใช้ฟอนต์เดิม chalkboardse.
แล้วก็ให้ start game lbl dot font color เท่ากับสีที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็คือเท่ากับ start game color แล้วก็ให้ start game lbl dot font size เท่ากับเป็นค่าที่ไม่ fix นะครับ ใช้ min ratio คูณ 15 ใครอยากได้เล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ไปเปลี่ยนค่าเอานะครับ แล้วต่อไปก็ให้ start game lbl dot position เอาไว้ตรงกลางครับ ง่ายดี cg point x ก็เป็น self dot frame dot mid x ส่วน y เป็น self dot frame dot mid y แล้วเราก็ให้ start game lbl dot text เท่ากับ start ให้มันแสดงคำว่า start ขึ้นมา แล้วก็ self dot add child start game lbl เสร็จแล้วนะครับ ลองดูผลงานหน่อย run ใช้ได้เลย จากนั้นก็จะทำกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังนะครับ เป็น background เราก็จะใช้ตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นนะครับ start game bk เท่ากับ sk sprite node ใช้ตัว color กับ size ตัวนี้นะครับ color ก็เป็น start game bk color ที่เรากำหนดไว้สี ส่วน size ขนาดก็เอาเป็น cg size make width เป็นเท่าไหร่ดี width เป็นสัก size ratio x คูณ 70 แล้วกัน ให้มันเป็น 70% ของขนาดความกว้างนะครับ y ก็ให้เป็น size ratio y คูณสัก 15 ตรงนี้ไปกำหนดเอาเองนะครับ เปลี่ยนเองว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ แล้วก็ให้ start game bk ตัวนี้เท่ากับ position นะครับ ตำแหน่งที่จะวางก็ให้เท่ากับ cg point เท่าไหร่ดี ตรงกลางนะครับ self dot frame dot mid x ส่วน y ก็เป็น self dot frame dot mid y แล้วก็ให้ start game bk add เลยแล้วกันนะครับ self dot add child start game bk ลองรันดูก่อนสักรอบหนึ่ง ว่าเป็นยังไง ไม่กลางนะครับ เราต้องเลื่อน anchor point นิดนึง ก็ใช้ start game bk dot anchor point ตัวนี้นะครับ เท่ากับ cg point x เนี่ยโอเคแล้ว ก็เลยให้ x เนี่ยอยู่ 0.5 คือกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ y เนี่ยเราจะเลื่อนขึ้นมานิดนึง ก็เลยเอาสัก 0.3 ลองรันดูใหม่ แล้วลองปรับดูนะครับ ให้มันโอเคน่าจะพอไหวละ อยู่ตรงกลางละ คราวนี้เนี่ยมันไปอยู่เป็นฉากหลังใช่ไหมครับ ถ้าใครชอบอย่างนี้ก็โอเค ถ้าใครอยากให้ขึ้นมาอยู่ข้างหน้าปุ่มพวกนี้ เราก็เปลี่ยนตัวนี้ก็คือ start game lbl dot z position อันนี้เอาเป็นสัก 2 ให้มันเลื่อนขึ้นมาข้างหน้า 2 นะครับ ส่วนตัวนี้ต้องอยู่ข้างหลังอันนั้นก็เป็น self ไม่ self โทษครับ เป็น start game bk dot z position เท่ากับ 1ก็คืออยู่ข้างหลังอันนี้นะครับ ลองดูใหม่ เห็นไหมครับ โอเคแล้วนะครับ แต่ยังกดไม่ได้ เราให้แบบฝึกหัดไว้ ถ้าใครทำได้ทำไปก่อนเลยนะครับ ว่าตอนแรกปุ๊บ จะไม่ให้เล่นได้ ให้มีกด start ตัวนี้ถึงจะทำงานนะครับ ไปทำการ action เกี่ยวกับปุ่ม start แล้วหลังจาก game over แล้วก็ให้ start โผล่ขึ้นมา วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itecsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itecsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ